3 ตัวเน้น 3 ตัวการันตีวันนี้จะเป็นคู่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับเฟรมคอนเนอร์ชื่อนี้มีแต่ให้ครับ ส่วนใครนะครับที่ระดับเพิ่มเติมนะครับมากกว่าตัวหน้าช่อง มากกว่าตัวหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆนะครับใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ครับลองอ่านดูนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาแล้วกันนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญเลยนะครับสปอนเซอร์ผมครับอย่างที่บอกครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเล่นที่ไหนถอนไม่ได้ที่นี่ผมรับประกันให้ครับเอาวันนี้ครับเหมือนเดิมครับอีก3คู่ครับมาให้เล่นเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับผลงาน5เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้3เกมครับแพ้ไป2ครับก็ผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับนะล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เพิ่งบุกไปแพ้ลิเวอร์พูลครับมา1-0เลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างฟอเรสต์ครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอส่วนมากนะครับ5เกมหลังชนะไปแค่เกมเดียวครับเสมอไป3หลุดแพ้ไป1ครับล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้เวสต์แฮมครับมา3-0เลยนะครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับแถมเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีครับส่วนด้านทีมเยือนครับอย่างด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับยิ่งเกมเยือนนะครับก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดมาอาร์เซนอลครับเป็นต่อแค่1ช่วงตัวไหลไป1ช่วงตัวปอปาครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์เล่นแนวต้านครับ head to head ที่เจอกันมาเนี่ยก็เป็นบอลบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วครับวันนี้ครับยังเชื่อมั่นเชื่อใจอาร์เซนอลวันนี้ครับการันตี1ประตูไปลุ้นประตูที่2ได้เลยครับและส่วนคู่ที่2นะครับคู่ของด้านเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านเชลซีครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับผลงาน5เกมล่าสุดครับชนะไป2เกมครับแพ้ไป2เสมอไป1ครับนะล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกแพ้ซันเดอร์แลนด์มา2-1เลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนครับอย่างด้านเชลซีครับผลงานช่วงนี้ถือว่าทำได้ดีต่อเนื่องเลยนะครับ5เกมหลังที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยครับชนะไปถึง4เกมและก็เสมอ1เกมครับนะล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านนะครับเอาชนะด้านฟูแล่มครับมาถึง2-0เลยนะครับก็คู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเชลซีได้เลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทไปเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกกระแสภายในไหมครับเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับยังมองว่าเชลซีวันนี้ยังดูดีกว่าครับและ head to head คู่นี้ต้องบอกว่าข่มกันซะเหลือเกินครับเป็นฝ่ายที่เชลซีครับเก็บชัยชนะไปได้มากกว่าครับเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับเกมในบ้านเนี่ยพวกเขายังมีหลุดมีรั่วเห็นอยู่นะครับก็เจาะไปทางหน้าเสมอส่วนมากครับและวันนี้กำแพงเนี่ยเปิดให้เชลซีครับเป็นต่อแค่ครึ่งช่วงตัวไหลลงมาปอปาครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจวันนี้เชลซีครับน่าจะบุกไปเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เชลซีได้เลยและคู่สุดท้ายนะครับคู่หลังด้านนิวคาสเซิลครับวันนี้จะเปิดบ้านของด้านวูล์ฟแฮมป์ตันครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับผลงาน5เกมล่าสุดครับก็จบไปทางหน้าเสมอได้ส่วนมากครับเสมอไปถึง3เกมแล้วก็แพ้ไป2เกมครับนะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็บุกเสมอลีดนะครับมา0-0เลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีครับแพ้ไปถึง4เกมครับชนะมาแค่เกมเดียวครับนะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับด้านเอเวอร์ตันครับมาถึง3-2เลยนะครับก็คู่นี้ แนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับถ้ามองจาก head to head ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเจอกันมา 5 เกมหลังครับเป็นฝ่ายที่นิวคาสเซิลครับเก็บชัยชนะเนี่ยไปได้ทั้ง 4 เกมเลยนะครับแล้วก็หลุดเสมอ 1 เกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดในปี 2025 ครับก็เป็นฝ่ายนั่นนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง 3-0 เลยนะครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดให้นิวคาสเซิลครับเป็นต่อที่ 1 ช่วงตัวไหลไปที่ 0.75 ครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์และแนวต้านเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจวันนี้นิวคาสเซิลครับการันตี 1 ประตูไปดูเป็นตัวที่ 2 ได้เลยครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 3 ตัวเน้นใส่หนักๆที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดนะครับที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสวัสดีครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ